เอาสวัสดียามมื้อเช้าครับ มาพบกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่มาบ้านพักต้นไทรผาริมผานะครับ ต้นไทรริมผา อยู่เขายายเที่ยงนะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ ทางหนุ่มร้อยเอ็ดก็จะได้เอาภาพบรรยากาศเช้าๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ที่ได้เข้ามาเบิ่งช่องของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งบรรยากาศเช้าๆ นะครับ ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ เอายามมื้อเช้าๆ ก็หมอกสลัวๆ นะครับ นิดนึงนะครับ ก็บ่ถึงกับผ่านมีหมอกนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆ กับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ เอานี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศของบริเวณเขานะครับ เอาเบิ่งบ้านพักก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านพักนะครับ ริมหน้าผา บ้านต้นไทรริมผานะครับ เป็นบรรยากาศที่น่ามาพักผ่อนนะครับ ผู้ใดว่างๆ มาทางเขายายเที่ยงนะครับ ที่เบิ่งยูทูบของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ก็มาเบิ่งเอา อรุณสวัสดิ์ครับ นะครับ นักร้องหัวหน้าวิรัตนะครับ ก็มาพักผ่อนนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ ออกกำลังกายนะครับ เอานกกำลังออกรังนะครับพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งบรรยากาศบ้านพักก่อนนะครับ ก่อนจะเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ในช่องยูทูบหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมมาแวะมาพักนะครับ อยู่บ้านต้นไทรผาริมผานะครับ เอาทางเจ้าของบริการดีๆ นะครับ มาเลยมาคุยกันนะครับ ราคาก็กันเองนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ ราคาบ่ต้องห่วงนะครับ เราก็จะมีอาหารเช้าอาหารเย็นนะครับ อยู่ที่พักนำนะครับ เอาก็อย่าลืมแบบมานะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ด้านนำกันนะครับ บ้านหลังบนก็มีนะครับ ทางหลังทางบนนะครับ หลังบนก็บรรยากาศที่ดีนะครับ ผู้ต้องการความเสียวครับ นะครับ ครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ เอาก็จะมีขึ้นไปชมด้านบนก็มีนะครับ เป็นชั้นลอยฟ้านะครับ เป็นบรรยากาศเข้าไปพักผ่อนกันนะครับ เอาหนุ่มเรียนให้เบิ่งรอบๆ ทิศทางนะครับ ก่อนจะรับพระอาทิตย์กันนะครับ อันนี้เราครับบรรยากาศนะครับ เอาก่อนที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นจักนิดจักหน่อยนะครับ เบิ่งบ้านพัก เอาก็มีด้านล่างก็มีนะครับ บ่เฉพาะด้านบนนะครับ ด้านล่างก็ย่างลงไปหน้าผา มันเป็นหน้าผานะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันนะครับ ว่าหน้าผาลึกส่ำใดนะครับ ครับ มันเป็นหน้าผานะครับ หน้าผางามๆ มีก้อนหินนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งนะครับ นะครับ นี่มันสิเป็นหน้าผาลงลักษณะนี้นะครับ สูงประมาณ 100 กว่าเมตรพุ้นละครับ อยู่หลังเขาสูงๆ เขายายเที่ยงนะครับ ก็พอสิรู้ๆ กันอยู่ว่าความสูงส่ำใดนะครับ นะครับ เขายายเที่ยงนะครับ ความสูงๆ กันนะครับ เอากำลังสิตื่นขึ้นมารับแสงพระอาทิตย์กันนะครับ ก็สิมีทางเจ้านายนะครับ เพิ่นมาจากทางขอนแก่นนะครับ ทางร้อยเอ็ดนะครับ ทางบุรีรัมย์ ทางโคราชนะครับ ก็เลย เลยก็ได้มีโอกาสมากับคณะของเพิ่นนะครับ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนุ่มร้อยเอ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเห็นคลิปแล้วนะครับ อันนี้บรรยากาศเช้าๆ นะครับ ก็เป็นอากาศสลัวๆ นะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ได้ส่องขึ้นนะครับ เอาเป็นหุบเขาสูงๆ นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันว่าหุบเขาสูงต่ำส่ำใดนะครับ ครับนี่นะครับ หน้าอีกหุบเขามุมหนึ่งนะครับ มันก็สิลงไปจังที่เห็นนะครับ นะครับ นะครับ หน้าหุบเขา เขาสูงนะครับ เขาสูงๆ นะครับ สูงมากๆ เลยนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็ย้านๆ บ่กล้าเข้าใกล้นะครับ เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งรอบๆ ทิศทางกันนะครับ อันนี้มุมหนึ่งของทางด้านในก็สิเป็นเขานะครับ เขามีลักษณะแบบเสาโทรคมนาคมนะครับ แล้วก็เสาไฟฟ้านะครับ ผ่านนะครับ ในบรรยากาศทางพุ้นก็สิเป็นหุบเขานะครับ รอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ภาพสวยๆ มาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ รออีกนิดหน่อยนะครับ ก็สิมีภาพงามๆ มาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ ด้านล่างก็สิมีคนอาศัยนะครับ ลงไปก็สิประมาณหลายร้อยเมตรนะครับ ความสูงนะครับ ตอนนี้หนุ่มร้อยเอ็ดอยู่หลังเขายายเที่ยงนะครับ ด้านนี้ก็คงสิมุมคนละมุมกับด้านคลองไผ่ ด้านถนนลอยฟ้านะครับ ถนนทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 ก็คนละฝั่งนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหนุ่มร้อยเอ็ดก็สิมาทำทาง ถ่ายทำทางเขาลำตะคองนะครับ ทางเขายายเที่ยง ฟากลำตะคอง ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 ให้เบิ่งกัน ตอนนี้เอาภาพทางนี้ให้เบิ่งกันก่อนเนาะพี่น้องนะครับ เอามาเบิ่งกันบรรยากาศเช้าๆ กันก่อนพระอาทิตย์ตก ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็พาภาพบรรยากาศงามๆ มาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ บรรยากาศที่หาเบิ่งกันยากนะครับ ทำเลที่แบบนี้นะครับ หนุ่มเลดยังมาว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดคือได้มาอยู่แบบนี้นะครับ บรรยากาศดีๆ กันนะครับ เอามาเบิ่งนะครับ เอาก่อนสิรอรับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ กันมาเบิ่งภาพสวยๆ กันนิดหน่อยนะครับ นักท่องเที่ยวก็มานะครับ มาพักก็เสียงที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมเลยจะเบิ่งบรรยากาศนะครับ ครับ บรรยากาศหน้าริมผาบ้านพักนะครับ บ้านพักไทรริมผานะครับ ก็สิมีคนมาพักนะครับ ก็ราคาบ่แพงนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ บ้านไทรงามริมผานะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ เอาติดต่อมาได้ เจ้าของใจดีใจดีนะครับ เอาหนุ่มเลดก็ได้อาศัยมาพักคืนหนึ่งนะครับ ก็เลยภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งกันนะครับ นี่แหละครับ ภาพบรรยากาศกันนะครับ เอาก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ เอาจั่งที่เห็นนะครับ มันคนละฝั่งกับทางมอเตอร์เวย์ M6 ครับ อันนี้ด้านหลังของเขา ก็สิเป็นทางเขาใหญ่นะครับ ด้านหลังก็สิมีคนอาศัยนะครับ มีป่าบักพร้าวนะครับ มีสวนนะครับ มีสวน มีบ้านคนอาศัย เอาลูกหลายๆ ลูกซ้อนกัน เป็นทิว เป็นคลื่นครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อนะครับ